มาหาเห็ดมันโอ้โหดู ไม่เหลือแล้วจ้ะ ป่าแห้งเลยจ้ะ นี่อีกดอกนึง แต่ขาก็โออยู่จ้ะป่าแห้งมากจ้ะทุกคน โอ้ยเห็ดกระพลอยแห้งตามไปด้วยดู อยากขึ้นอยู่แต่แห้ง ขึ้นมา ดูนี่จ้ะอยากขึ้นจ้ะ แต่ขึ้นไม่ได้ไม่มีน้ำ นี่จ้ะ นี่ดอกนี้ โอ้เอา <laughs> จะเอา โอ้โห สองดอก อยากจะขึ้นจ้ะแต่ไม่มีน้ำให้ขึ้น ทุกคน เห็ดอยากขึ้นมากแต่แห้งดินแห้งจะแล้งอยู่สองสามวันแล้งเป็นอาทิตย์ โอ้โห ขึ้นไม่ได้ เจอทีละดอกละดอกจ้ะแต่ก็โอเคอยู่จ้ะทีละดอกก็ยังดียังมีให้เก็บ ดูนี่จ้ะแห้งอย่างนี้ก็ยัง แต่ก็โอเคอยู่จ้ะ เอาเหมือนเดิมจ้ะ นี่หนึ่งดอก ที่มานจ้ะป่ามานตรงเนี้ย ที่ลับหมายลับจ้ะ ไม่ละลานตาเหมือนที่อื่นแต่ก็ยังพอให้ได้เก็บอย่าจ้ะยังพอได้ได้เก็บจะให้ชื่นใจจ้ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ โอ้เห็ด มาป่านี้ค่อยยังชั่วหน่อยทุกคนเจอแล้วจ้ะ แต่ก็แห้งเหมือนเดิม เห็ดอยากขึ้นอยู่จ้ะทุกคน แต่แห้งมากดูนี่จ้ะ งามๆอยู่เลยจ้ะ ตรงนี้ถ้าขึ้นเนี่ยจ้ะ ขึ้นเป็นกระจุ่มเลยจ้ะแต่ไม่ไม่ไม่มีแรงขึ้นจ้ะไม่มีน้ำ ดูนี่จ้ะขา ดอกก็ยังอวบอยู่จ้ะมันอยู่ใต้หญ้ามด โอ้ดอกนี้ พ้นมาได้ไง นี่จ้ะ ดูนี่จ้ะ ขายาวมาก แล้วก็ดอกนี้ดอกนี้ สองดอกงามๆ สองดอกจ้ะ ขายาว นี่โอ้โห ขายาว นี่จ้ะทุกคน เหี่ยวแห้งโดนแดดเผาแห้งเลยจ้ะ อยากขึ้นอยู่จะแต่โดนแดดเผา แห้งจะไม่มีละ นี่ก็อีกจ้ะ โอ้โหดูขา นี่ ดอกนี้ ดูทุกคนดันหญ้าขึ้นมา เห็นแต่ดอก นางดันขึ้นมาไม่ได้จ้ะ นี่จ้ะ ดู จะดันขึ้นมา ดันขึ้นมาไม่ได้จะแห้งซะก่อนจ้ะ กว่าจะเจอได้แต่ละดอกให้ ดูนี่จ้ะ ดันยามดขึ้นไม่ไหวแห้งจัด โอ้ยนี่อีกดอกนึงจ้ะ สองดอก ดูดอกนี้ พยายามจะดันขึ้นมาจ้ะ ขาอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ดูนี่จ้ะ นี่ก็ดอกดู ดูหาทางไป โอ้ยเห็ด นี่ก็ดอกนี่จ้ะ ปกติก็งามอยู่นะจ๊ะเนี่ยเนี่ยจ้ะ แห้งขึ้นไม่ได้จ้ะ โอ้โห โอ้โห แห้ง แห้งแล้ง นี่จ้ะนี่โดนเจ้าถิ่นสกรรมนี่จ้ะ เหลือแต่ตอ อีกก็อีกดอกนึงไว้ให้ ดูนี่จ้ะ แห้งอยากขึ้นเหมือนกันเห็ด แต่ขึ้นไม่ได้จ้ะ เอาดอกนี้ โอ้โห ดูขานาง ดูดอกนี้ คาดว่าจะ ดอกใหญ่อยู่จ้ะเจ้าถิ่นกินจ้ะดูนี่จ้ะ เหลือแต่ขาไว้ให้ เห็ดอยากจะขึ้นอยู่จ้ะเห็ดอยากขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้จ้ะ นี่ก็เหมือนกันจ้ะ เอาจ้ะ หายาก โอ้ นี่ ขึ้นหลายดอกจ้ะ อือหือ ได้ทีละดอกสองดอกแต่ก็ยังได้ก็โอเคอยู่จ้ะ โอ้ยทุกคน เริ่มหมานเริ่มหมาน เริ่มหมานจ้ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โหดูขา อ๋อเอาจ้ะอย่างนี้ก็เอาจ้ะ หายาก นี่จ้ะ ดอกนี้สวยมาก ดูจ้ะ นี่ดอกนี้จ้ะ โอ้ไม่ใช่หลายดอกหลายดอกอยู่จ้ะ ลูกๆเต็มจ้ะลูกๆไม่เอา อันนี้ลูกไม่เอาจ้ะเอาดอกนี้ไป นี่ นี่ดอกนะจ้าหมานจ้ะหมาน นี่ดอกจ้ะคนเขาป่าปกไว้ ดูนี่จ้ะ แล้วนี่ก็อีกดอกนึง ดูนี่จ้ะโอ้ จับด้านผิด เป็น เป็นครอบครัวเลยจะเกิดนี่จ้ะ นี่ดอกนี้สวย สองดอกน้อยๆเอาจ้ะอย่างนี้ก็เอา แล้วนี่ก็อีก ถูดูขานาง นี่จ้ะ หมานพอกินเลยละจ้ะ โอ้พอมื้อนึงเลยจ้ะโอ้ยแดดร้อนมาก ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ใครชอบกินเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ด คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า